วันนี้เราจะมาชั่งน้ำหนักนกกัน การชั่งน้ำหนักตัวนกจึงเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ผู้เลี้ยงสามารถใช้เพื่อเช็คสุขภาพนกได้อย่างคร่าวๆ มาดูกัน น้ำหนักเฉลี่ยของนกแต่ละสายพันธุ์ที่นิยมเลี้ยงกันในบ้านเราอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่กันบ้าง สายพันธุ์ที่ 1 ซันคอนัว น้ำหนักเฉลี่ยของเจ้าซันคอนัวต้องอยู่ที่ประมาณ 100-130 กรัม สายพันธุ์ที่ 2 พูดเก่งน่ารักแอฟริกันเกย์น้ำหนักเฉลี่ยต้องอยู่ที่ประมาณ 300-360 กรัม ชนิดที่ 3 อเมซอนบลูฟรอน น้ำหนักเฉลี่ยของเจ้านี่ก็คือ 275-510 กรัม ตัวนี้ก็อเมซอนเหมือนกันนะ แต่เป็น Double Yellow Head น้ำหนักเฉลี่ยก็อยู่ที่ 450-650 กรัม สายพันธุ์ต่อไป Kite Blackhead Kite น้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ 145-170 กรัม ตระกูล Kite เหมือนกัน White Belly น้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ 165 กรัมนะเพื่อนๆ แล้วก็กระตั้วกาล่า น้ำหนักเฉลี่ยต้องอยู่ที่ 345 กรัม และเจ้านกกระตั้วพันธุ์กอฟฟิน น้ำหนักเฉลี่ยต้องอยู่ที่ 220-385 กรัม กระตั้วมอลักคัน น้ำหนักเฉลี่ยต้องอยู่ที่ 640-1025 กรัม กรีนชีคน้ำหนักเฉลี่ยต้องอยู่ที่ 60-80 กรัม ต่อไปก็โนรีเรนโบว์น้ำหนักเฉลี่ยของเจ้านี่ต้องอยู่ที่ 130 กรัม แล้วก็พันธุ์ยอดฮิตเลิฟเบิร์ดต้องอยู่ที่ 50-55 กรัม แล้วก็ตระกูลมาคอนะครับ Blue and Gold น้ำหนักเฉลี่ยของเขาต้องอยู่ที่ 800-1,300 กรัม ต่อไปก็ macaw green wing นะครับ น้ำหนักเฉลี่ยต้องอยู่ที่ 900-1,530 กรัม แล้วก็ Hahn's macaw ยอดฮิตบ้านเราอีกตัวหนึ่ง น้ำหนักเฉลี่ย 165 กรัม Hyacinth macaw น้ำหนักเฉลี่ย 1,200-1,450 กรัม ตัวนี้ราคาค่อนข้างแพงนะเพื่อนๆ Scarlet Macaw น้ำหนักเฉลี่ยของเจ้านี่ต้องอยู่ที่ 900-1,100 กรัม cocktail เสียงหวาน น้ำหนักเฉลี่ยของเขาต้องอยู่ที่ 90 กรัม และนกตัวเล็กน่ารัก zebra finch น้ำหนักเฉลี่ยต้องอยู่ที่ 10-16 กรัม แล้วตัวต่อไปตัวเล็กน่ารัก หงษ์หยก น้ำหนักเฉลี่ยต้องอยู่ที่ 25-60 กรัม มาถึงเจ้า forpus น้ำหนักเฉลี่ยต้องอยู่ที่ 25 กรัมขึ้นไป แต่ไม่ควรเกิน 30 กรัมนะ เพราะนกจะดูอ้วน สายพันธุ์ต่อไป Eclectus น้ำหนักเฉลี่ยของเขาต้องอยู่ที่ 375 ถึง 550 กรัมนะเพื่อนๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอยู่ที่โครงสร้าง สภาพแวดล้อมอาหารด้วยนะ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไร อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ